สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Etheria Restart นะครับ ช่วงนี้อาจจะลงเกมนี้บ่อยหน่อยนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องตัว SR กันนะครับผมว่าตัวไหนควรปั้นขึ้นมาสำหรับมือใหม่บ้างนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอฝากก่อนละกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆ ไปเข้ารับสู่คลิปวิดีโอกันนะครับผมมาก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะค่อยๆไล่ระดับไปเรื่อยๆแล้วกันสำหรับตัว SR ที่สำคัญนะครับผมโอเค อย่างตัวแรกเลยนะครับที่สมควรปั้นขึ้นมาแล้วก็เป็นตัวที่โอเคในเรื่องของ damage แล้วก็ CC นะครับผมนั่นก็คือตัวนี้เลยน้องไดนานั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่โอเคนะทุกคนมีในเรื่องของ debuff อะไรหลายๆอย่างนะครับขโมยเกจด้วยนะครับผมในเรื่องของ skill แรกเนาะก็ขโมยเกจของศัตรูนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของ cri dam ในครั้งต่อไปนะครับผม1 stack เท่ากับ damage เพิ่มเติม 60% ของ Attack ผู้โจมตีแล้วก็เพิ่มเกจให้กับผู้โจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม 6% ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ skill นี้เลย skill 3นะครับผมจะลดเกราะเพิ่มในเรื่องของความเปราะบางนะครับผมเปราะบางก็จะเป็นในเรื่องของ damage เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัว debuff เป็น signature ของตัวเขานะครับผมก็จะเพิ่มในเรื่องของ cri rate damage นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะสำหรับตัวแรกนะครับสำคัญมากๆนะครับผมเป็นตัว damage CC ทำให้ตัว damage เราตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวต่อมานะครับขาดไม่ได้เลยอีกตัวหนึ่งเป็นตัว buff จ๋าๆเลยนั่นก็คือตัวนี้นะครับผมน้องเกรนะครับตัวนี้เป็นตัวแจกตั้งแต่แรกเลยนะครับผมดียังไงดีในเรื่องของ
何か手伝うか？
damage บวกกับ buff cri rate ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ออกไปโจมตีเป็นตัว damage ได้เลยนะครับผม
電流をうまく制御できるようになる前はしょっちゅう問題を起こしていたが、今はもう平気。
skill แรกก็ไม่มีอะไรมากทำ damage เพิ่มในเรื่องของตัวเกจนะครับผมเมื่อติด cri นะทุกคนส่วน skill 2ก็ buff cri ให้กับพวกพร้อมกับได้ turn ทันทีด้วยนะครับผม
俺に近づくと髪が立つ。
ส่วน skill 3ก็ทำ damage อะไรปกติแล้วก็เปิดเกราะด้วย 60% นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับผมใครที่ขาดในเรื่องของตัว
悪いな。多分静電気のせいだ。
buff cri rate ก็ใช้เกรก็ได้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดูดีมากๆนะครับผมแล้วก็มาอีกหนึ่งตัวนะครับผมหน้าที่คล้ายๆกับเกรเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวยังนะครับตัวนี้ก็หน้าที่คล้ายกันนะครับแต่ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับผมในเรื่องของตัว
俺に近づくと髪が立つ。
buff นั่นเองนะครับ skill แรกก็ไม่มีอะไรมากก็แค่โจมตีศัตรูแล้วก็เพิ่ม turn เมื่อติด cri นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้คล้ายๆเกรเห็นไหมส่วน skill 2นะผมดีกว่าเกรนิดนึงก็คือเพิ่มในเรื่องของ Attack เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มในเรื่องของ cri rate นะครับผมไอ้นี้ก็ไม่มีอะไรมากตัวเกมมันไม่เพิ่มในเรื่องของ Attack ตัวนี้พอเพิ่มในเรื่องของ Attack มาด้วยนะครับผมก็เป็น1ตัวที่ buff ดูโอเคมากๆนะครับแล้วก็ skill 3นะครับผม skill นี้ก็จะไม่ได้ทำ damage แบบรุนแรงจ๋านะครับผมเป็นการทำ damage ทั้งหมด6ชุดนะครับแล้วก็เมื่อติด cri ตัวเกจของพรรคพวกเราก็จะเพิ่มขึ้น 10%ด้วยนะครับผมเมื่อติด critical นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมมีโอกาสอีก 45% ในการล้าง buff ด้วย1 buff นะครับก็ดูดีมากๆนะครับผมสำหรับ skill นี้เนาะใครที่ไม่อยากใช้เกรมันจะเป็นตัวแบบ buff crit rate ทำ damage จ๋าๆนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ไว้ buff อย่างเดียวแล้วก็ทำในเรื่องของเด้งเกจให้กับพวกอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะครับผมสำหรับตัวยังนะครับใครที่มีตัวยังแล้วก็ skill เต็มก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับผมเป็นตัวที่ดูโอเคมากๆเลยนะครับส่วนตัวต่อมาสาย damage จ๋าๆกันบ้างนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับผมดีทิ้งนะครับผมถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัว damage ที่โคตรแรงผมบอกเลยผมโคตรชอบตัวนี้เลยนะครับผมไป
たまのリラックスくらいはサボりとは言わないだろ
dungeon ที่มีบอสเป้าเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เหมาะสมมากๆนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากทำ damage ล้วนๆเลยนะครับผม skill แรกก็ทำ damage แล้วก็ติด debuff ในเรื่องของตัว damage เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นนะครับผมเป็น
寝てないぞ。ちゃんと聞いて。
buff บอบบางนั่นเองนะครับส่วน skill 2เป็น passive ติดตัวนะครับผมจะทำเครื่องหมายให้กับศัตรูที่มีเปอร์เซ็นต์ HP ต่ำที่สุดแล้วก็ถ้าหากว่าเรามี crit rate 100% แล้วอ่ะเวลาเราโจมตีศัตรูนะครับผมเป็น crit rate ส่วนเกินแล้วกันนะครับมันจะปรับจาก crit rate ที่เป็นส่วนเกินนะครับผมกลายเป็น crit dam นะครับอัตราส่วน
たまのリラックスくらいはサボりとは言わないだろ。
150% นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำ crit rate แบบ100เลยก็ได้หรือจะทำเป็น crit dam เยอะๆเลยก็ได้แล้วแต่นะครับผม ส่วนต่อมา skill 3นะครับผม skill นี้ก็จะสุ่มโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับสร้าง
寝てないぞ。
damage 450% เมื่อเป้าหมายถูกหมายหัวนะครับผมเขาจะทำการโจมตีเพิ่มเติมอีก 1 ครั้งนะครับไอตัว
たまのリラックスくらいはサボりとは言わないだろ。
skill นี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมเป็นการเสริม damage ที่รุนแรงจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่ damage จ๋าๆอะไรประมาณนี้ทุกคนทำโมดูลง่ายนะครับผมทำตัวง่ายมากๆนะครับใครที่ขาด damage ก็ใช้ตัวนี้แทนได้เลยนะครับผมแต่ไม่ค่อยเหมาะสำหรับดันโดกิโดกินะผมลองดูแล้วไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผม
寝てないぞ。ちゃんと聞いて。
ใช้ตัวอื่นน่าจะดูดีกว่านะครับตัวนี้มันเป็นเหมือนเป้าเดี่ยวอะเวลาจบมอนหรืออะไรอย่างเงี้ยไว้สำหรับพวก
たまのリラックスくらいはサボりとは言わないだろ。
dungeon ตัวบอสเดี่ยวอะไรแบบนี้น่าจะดูดีกว่านะครับผมคราวนี้มาดูฝั่ง support กันบ้างดีกว่า support ที่ดูโอเคนะครับผมวาเลเรียเป็นหนึ่งตัวที่โคตรดีนะครับใครที่มีไว้ตัว skill เต็ม
人生は逆行の旅。死はその帰り道さ。
ลองใช้ดูได้นะครับผมแล้วตัว stat ก็ถือว่าโหดอยู่นะครับ skill ของเขาไม่มีอะไรมากนะครับผมมี
辛い人生だったなら最後楽なものになるといい。
เรื่องของการ support ล้วนๆเลยนะครับ skill แรกก็โจมตีเป้าเดี่ยวติดหลับนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากส่วน skill 2นะครับจะมีในเรื่องของ buff เมื่อเข้า turn นะครับเพื่อฟื้นฟู HP 15% ของ Max HP นะครับผมแล้วก็รับ damage ไม่ได้นั่นเองหรือ
聞いてるから。
buff คงกระพันนะครับทำให้ตัว damage ของเราไม่โดน damage นั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมส่วน skill 3เป็น skill support แบบเต็มตัวเลยนะครับก็คือในเรื่องของกระจาย HP ปัจจุบันให้กับพรรคพวกทั้งหมดปรับในเรื่องของค่าเปอร์เซ็นต์ HP ของพันธมิตรนะครับผมให้เท่ากันทั้งหมดนั่นเองนะครับแล้วก็ buff ในเรื่องของ buff พื้นฐานนะครับผมไม่ว่าจะเป็น damage defense crit rate แล้วก็ speed นะครับ เป็นตัวที่ buff ได้ดูดีมาก แล้วก็ heal ให้กับพรรคพวกได้ด้วยนะครับ มันไม่ถือว่าเป็นการ heal จ๋าๆนะทุกคน มันเป็นการ heal แบบ balance เลือดอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้แบบถึกๆเอาไว้ก็จะดีมากนะครับผม เป็นตัวที่ดูโอเคมากๆนั่นเองนะครับ ในเรื่องของ support แล้วก็ตัว heal จริงๆจะเรียกว่า heal จ๋าๆก็ยังไม่ได้เต็มปากนะครับผม มาพูดในเรื่องของตัว support จ๋าๆกันดีกว่านะครับผม เป็นชิอาคิตัวนี้เลยนะครับ heal เพื่อนได้แบบ
時々
AOE นั่นเองนะครับผม
美術部に入ってから
skill แรกไม่มีอะไรนะครับ skill แรกก็โจมตีศัตรูเป้าเดียว
友達ができたんです。
แล้วก็
本当に良かった。
heal ให้กับพรรคพวกที่มี HP ต่ำที่สุด 15% ของ Max HP สูงสุดนะครับผม ส่วน skill 2 ก็ heal เดี่ยว อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
切り絵に集中すれば
ส่วน skill 3 เป็น skill
考えが落ち着くんです。
heal แบบ AOE นั่นเองนะครับผม
変なものも
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพิ่มในเรื่องของ stack ตัว
出てこなくなりますよ。
buff ที่เป็น signature ของตัวนี้นะครับผม ก็จะลดในเรื่องของ damage ที่ได้รับลดลง
に入ってから
35% stack สูงสุด 5 stack นะครับผมตัวนี้ก็จะสามารถที่แบบกัน damage ให้กับพรรคพวกเราได้นั่นเอง
美術部に入ってから
แล้วก็เป็นตัวที่ heal AOE ได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัว
友達ができたんです。
support ที่ดูดีมากๆแล้วก็
本当に良かった。
heal แรงมากด้วยนะครับ ผมลองใช้ดูแล้วผมยังติดใจ แล้วก็top tier ตัวสุดท้ายเลยนะครับผมที่ขาดไม่ได้ทุกคอนเทนต์ต้องมีนางนะครับ นั่นก็คือตัว Marvel เลยตัวสุดท้ายนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากถึงมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ตามจะเจอหน้าตัวนี้บ่อยหน่อยนะครับผม skill แรกของเขาก็มีในเรื่องของการขโมยในเรื่องของตัวเกจนะครับ ก็คือถอยเกจศัตรูได้นั่นเองนะครับผม ส่วน skill 2นะครับ skill นี้ก็จะทำการสร้าง damage 330%ให้กับเป้าหมายนะครับผม แล้วก็มีโอกาสอีก 50%ในการติดในเรื่องของติดใบ้นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ได้แค่ skill 1นั่นเองนะครับผม ส่วนต่อมา skill 3 skill signature เลยที่ลดในเรื่องของ speed แล้วก็ลดในเรื่องของต้านทานลง 40% นะครับผมพร้อมกับถอยเกจศัตรูลงด้วยนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่า skill นี้โคตร signature ใครมีมาเวลรีบปั้นเป็นตัวแรกได้เลยนะครับผมตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆ ไปกับอะไรก็ได้อร่อยหมดนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัว SR ที่น่าปั้นละกันนะครับสำหรับตัวอื่นๆไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับผมขึ้นอยู่กับทีมเลยนะครับ ทีมมันหลากหลายมากนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัว ในเรื่องของพิษก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นน้องลุงอ่ะหรือจะเป็นลุงตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับทีมของเราเลยว่าเราจะเล่นทีมประมาณไหนนะครับผมลองจับน้องดูนะครับ แต่ตัวที่แนะนำไปเป็นตัวที่ผ่านคอนเทนต์ได้ง่ายนั่นเองนะครับผมโอเคคลิปโลนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าถูกผิดประการใดขออภัยในณที่นี้ด้วยแล้วกัน ฝากเกมนี้ด้วยนะครับผม Etheria Restart อย่าลืมดาวน์โหลดกันด้านล่างได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปโดหน้านะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันครับผม วันนี้ก็หลับฝันดีผีรอบเรียงครับทุกคน บ๊ายบายครับผม
Silhouettes of you are like a taunt.